อืม
อ่ะ
ก้อยหอยพี่น้องมื้อนี้ ปรุงก้อยหอย แซ่บๆคือเก่า ใส่เบิดโลดล่ะ ข้าวคั่ว ผงนัวครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ เกลือครับเกลือใส่แหน่เล็กหน่อยใส่หลายมันเค็ม น้ำปลาครับ มื้อนี้เอพามากินก้อยหอย บีบมะนาวลงไป เอาส้มๆแน่นอนพี่น้องมันจังแซ่บ ลองข้อดี ใส่หอมครับ หอมโรยลงไป ใส่แล้วก็คนทีละบาดนี้ อุ้ยแต่แสบแห้งพี่น้องเลย หอยเชอรี่ อาหารอีสานบ้านเฮาแก้มผักอีสานบ้านเฮานี่ล่ะซิมมันก่อนพี่น้องแซ่บบ่ อืม แซ่บไปกินกันเลยพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ้อกันกับช่องเอ๋พาเพลิน channel มื้อนี้เอสิพามากินก้อยหอยครับ ผักก็หลายหลายดอกพี่น้องจักผักผักอิหยังเขาเอิ้น ผักกูดง่องนี่นี่เขาเอิ้นผักกูดง่อง มีสายบัวพร้อม มีดอกแคป่า เขาเอิ้นแคอ่าวแคป่ากินกับก้อยหอยแซ่บเด้พี่น้อง ผักเมก บักเขือ บักเขือกับบักเขือปลอดสารพิษพี่น้องปลูกเอง กระเทียมหัวหอมโอ้ยผักหลายแฮงบักถั่วโหระพอกระพาพี่น้องมื้อนี้มีแขกพิเศษมากินนำพี่น้อง เพิ่นมีช่องของเพิ่นเอง
สวัสดีครับพี่น้อง
เพิ่นมีช่องของเพิ่นเอง ไอ้ สำราญบานแย้มราชาเลขเด็ดเลขเพิ่นเข้าคู่งวดอีหลีครับพี่น้องบ่เชื่อลองเข้าไปเบิ่งก็ได้เด้อครับ ก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอ๋พาเพลิน channel แหน่เด้อครับมื้อนี้เอพามากินก้อยหอยเชอรี่แซ่บพี่น้องมาพี่น้องกินนำกันมา เอาเลยบ่เว้าหลายอย่าให้ห่าง นำมัน เอา พ่อใหญ่สำราญ ซิมเบิ่งคำแรกเบิ่งมันเป็นจั่งใด โอ้แซ่บอืม
เขาท่าบ่
ผักกูดง่อง แซ่บบ่
แซ่บครับ
นี่เขาเอิ้นดอกแคป่า อืม สดเอาหลายๆ
ฝากเบิ่งฝากแย่งช่อง
สำราญบานแย้มแม่นเด้อครับ
ต้อง
ราชาเลขเด็ด
ต้องมึงไหม
กับช่องเอ๋พาเพลิน channel
ช่องน้อยๆพี่น้อง
โอ้ยข้าวก็แม่นเหนียวสมชื่อข้าวเหนียว <laughs> อืม กระเทียม หัวหอม
มีสายบัว
แซ่บบ่
<coughs> ใครบ่เคยกินสายบัวไปลองเลยพี่น้อง สดๆครับ
อย่าคุยสดเอา
เอาสั่ง
เอาสั่นตัวมันจังแซ่บ <laughs> ผักกูดง่อง
แม่นแซ่บเบิด
จักทางอื่นเพิ่นสิเอิ้นผักอิหยังนั่น แต่อยู่อุบลเพิ่นเอิ้นผักกูดง่อง
มื้อนี้มันมาเรียนบ้านเอ๋พี่น้อง เพิ่นพากินข้าวกินก้อยหอย
แค่เอา อืม ลูกโดด
เอาข้าวเหนียวพี่น้องข้าวฮ้อน
สายบัว โอ้ แซ่บเนาะ
ตำหูอื้อหือ
อืม
เริ่มคำยังไงจังน้อยพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง เรื่องพี่น้อง
ผักบุ้งผักหยังก็เก็บมาน้ำห้วยน้ำหองไปสำหรับพี่น้องเลย
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บอีหลีครับ เหนียวเที่ยงครับ
ก้อยใส่หมูแดงแซ่บกว่านี้เด้พี่น้อง
มันผักดอกแค่ แค่ปลา
สดเอา
เอาลงคลิปเดียวคลิปเลยเลย คนละบ่ ไปเอาผักเลขบัญชีเขาเลยก็เอาเงินในบัญชีบ่ได้เว้ย
ขอโทษด้วยพี่น้อง ไอ้นี้หน่อย
เป็นการกิน เอาให้ตาหลีบ่
มามาขอมกันมามา ขอมกันมามา กินหลายคนแซ่บ
อยู่สมุนเขาอย่างเขาเลย กินกันเลยกินกันเลยเขา
ก็แซ่บไปเลยพี่น้องก็ก่อยหอย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง เอ๋ในเด้อพี่น้องตรงน้อยๆครับ มาเล่นบ้านเพิ่นมื้อนี้เพิ่นพากินข้าว ก้อยหอยโอ้ยขอข้าว มามามา
กิน ผมกินแสบ จอบยังไงจานไก่บ่
ปุ๋ย
อุ้ยยังไงเนี่ย ระเบิดหัวบ่
อืม
โอ้
มา
มามา
กินข้าว
มามา ก้อยหอยเนี่ย
กิน
มามา
สิดาบหัวจีว่านำเนี่ยเว้ย คนก่อยห้อยอ่ะสิโอ้ย
ลาบงัวอย่างไรล่ะ
หึ
มือไม้มือไม้ แล้วเชิญ มือไม้ มามามา
กิน
มา
<laughs>
มันเงียบเลยครับ มันตายใจเห่าเด้
น่ากินน้ำกันเขากล่องน้ำกันกินหลายคนแซ่บ
อืมบ่บ่บ่ พอดกกล้อง
วู้แซ่บขนาดนี้ แซ่บแซ่บ อืม
เขากินเบิดจะเอิ้นมากินจะได้เป็ด
โอ้ยบ่เบิดดอก เบิดเอาใหม่หรอเบิดเหรอ มาเพื่อนมึงเอาใหม่หรอ
โอ้ย อันก็แนวเว้ย
อืม
สินงัวจุแจวยังสิกวานนำ
เอามือไหมมือไหม
เอามือเป็นหยังจาน
มึงได้ยินมาเนี่ย
โอ้ย
ยินไหมอ่ะ ถ้าบอกว่ามาเลย อืมลูกโดดเนี่ย ก็ใช้ทำยังไงแม่งโอ้แสบฮะ บอกก่อน เดี๋ยว
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคลิปนี้ เอพามากินก้อยหอย จังไดก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอ๋พาเพลิน channel นี่เด้อครับ กับช่องสำราญบานแย้มราชาเลขเด็ดเลขเพิ่นเข้าอีหลีลองเข้าไปส่องเบิ่งก็ได้ครับอยู่ใน YouTube คลิปนี้เอพามากินผักกะหลาย บ่มีหยังหลายดอกครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ